สวัสดีครับ เราอยู่กับคุณลีเวนนะครับผม ชื่อโคตรเท่เลย น่าจะโหดอยู่เนี่ย แค่ชื่อก็คูลแล้ว ไปครับผม ก็ขอชี้แจงเพื่อนๆนะครับ ก็คือคลิปเนี่ย เดี๋ยวจะลงทุกวันนะครับ วันละประมาณ 2 รอบนะครับณตอนนี้นะ โอเค ก็ของซีซั่น2จะลงประมาณ 6 โมงเย็นรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ 1 ทุ่มรอบหนึ่ง เนื่องจากตอนแรกลง 1 ทุ่ม ลง 1 ทุ่มนะครับ แล้วมันเกิดแบบ ตัวชื่อคลิปมันซ้อนกันนะครับ ลำดับมันไม่เรียงอย่างเงี้ยก็เลย อาจจะต้องแบบขอปรับเวลาเป็นลง2รอบนะครับ โอเค เพื่อนๆก็สามารถดูได้เหมือนปกตินะครับผม โอเค ไปครับผม กินเลยดีไหม เราลองดันตัวนี้ดีกว่า ดูว่าเขาทำไงนะครับ เราเล่นมุกเดิมอยู่แล้วนะเนี่ย เขากินตัวนั้น เรากินตัวนี้จังลุกไปก่อนนะครับ โอเค เราไงต่อดี เรากินตัวนี้ โอเค เรากินตัวนี้ครับ กินตัวนั้นเรากินตัวนี้ โคนกับเม็ดมันสามารถอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองนะครับ ก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ ใช่ ดูว่าเขายังไง โอเค กินเข้าไป ไอ้ยา มาจิกแซกด้วยเวย เขาก็โดดมาซิกแซกด้วยนะครับ จะกินม้าเรา เดี๋ยวถ้าเราไม่กินนะ ถ้าเราไม่กินอะไรเราหายไหม ยังไม่หายนะครับ เรายังอยู่ครบเท่าเดิม โอเค ยังไม่กิน โอเค ไปทีมครับผม ดูว่ามาเขาจะหนีไปไหนนะครับ มันเหลือรูเดียวให้เขาหนีครับ หรือไม่เขาก็อาจจะไม่สนใจ เอ้า หนีไปตานั้นเว้ย ให้เรากิน โคนเหรอ ให้เรากินโคนวะท่านผู้ชม ป่ะ เราจะกินม้า เราไม่อยากกินโคน เราจะกินม้า ฉันจะกินม้า ฉันจะกินม้า เฮ้ย เอาจริงดิ กินม้าครับผม ไปครับผม กินโคน ดูว่ารู้ไหม เขารู้หรือเปล่าครับ ผมจะลุกกินเรือเขาจริงๆอ่ะ แค่โดดมาแบบสับขาหลอกให้มันดูงงเล่นๆแค่นั้นแหละ จริงผมจะลุกกินเรือเขา เขาน่าจะรู้แหละ เดี๋ยวเราต้องรีบแกะเรือออกอีกลำเลยนะครับ โอเค ท่านผู้ชมสรุปคือเขารู้ครับ เขารู้ว่าเราจะไป กินเรือเขาป่ะ งั้นเราก็ถอนมาตรงนี้ ถอนมาจะกิน ตัวนี้เขานะครับ โอเค ดันขึ้นไปตรงๆครับ เกมนี้ทำไมมันเดือดจังวะ มันไม่น่าจะเดือดได้ขนาดนี้ โอเค เดี๋ยวหลอกล่อ เดี๋ยวผมจะหลอกล่อให้ขุนเขาก้าว เข้าใกล้เบี้ยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะ ตกหลุมพรางผมหรือเปล่านะ ถ้าขุนเขาใกล้เบี้ยเนี่ยสนุกละคราวนี้ ดูว่าขุนเขาไม่เข้าใกล้วะ เขารู้งาน แย่แล้ว เราแย่แล้ว กินครับผม เขาน่าจะเอาโคนกินนะ ผมเดานะ หรือไม่ก็เอาม้ากิน ไม่รู้เอาอะไรกิน โอ้ เดี๋ยวเราดูก่อน แม่เจ้า ท่านผู้ชม ไม่ว่าจะไปทางไหน เขาก็ลุกกินเรือเราทั้งนั้นเลยว่ะ วิธีที่ดีที่สุดนั่นก็คือ ไงดีวะเนี่ย ไม่ว่าจะทางไหนเขาก็จะลุกกินเรือเราทั้งนั้นเลย ดีที่สุดนั่นก็คือ กินมากินกลับครับผม แม่งไร้กาจไว้มาตัวนี้เนี่ย เขายังไงเขาก็ลุกกินเรือเราได้นะครับ นั้นเราก็จะกินเรือเขาคืนเหมือนกัน ดูว่าเขาจะยังไง ผมเดาว่าเขาจะต้องเอาเรือลงมากดม้าผม อันนี้ผมเดานะ ใช่ ซึ่งก็กดก็กดมาครับ เรือเขาต้องหนีแล้วล่ะ หรือไม่เขาก็ลุกแลกไปเลย แลกไปเลยอะไรเงี้ย ทำไงคุณลาเวนคิดหนักอะสิคุณจะเอาไงเขาลุกนะครับผม โอเคเราถอยมาตรงนี้ แล้วกินเรือเขา มาแลกกันครับผม เอาไงตัดสินใจหนักอีกสิไม่ได้อยู่ตามแผนใช่ไหม ไม่เป็นไปตามแผนแล้วสิ แลกกันเถอะ โอเค เขาดันตัวนั้นนะครับเรากินตัวนี้ ไปแล้ว หมาเราไปแล้ว เดี๋ยวเราจะกินเบี้ยเขาก่อนนะครับหรือว่าจะลุกเข้าไปก่อนเดี๋ยวแต่ว่ากินเบี้ยเขาก่อนดีกว่า ใช่ โอ้โอไม่ทันวะท่านผู้ชมคือ เขาดันไล่มาก่อนวะ โหเว้ยเซ็งเลยอะลุกเข้าไปก่อนหนึ่งดอก จะมาติดใจอะไรขุนขนาดนั้น ลุกไปอีกหนึ่งดอกครับผม ท่านผู้ชมรู้ใช่ไหมว่าเขาอ่ะหนีไม่ได้แล้วเขาต้องตัดสินใจดีๆ ถ้าหนีพลาดแม่งพังหนีพลาดแพ้เลยนะครับ โอเคเขาหนีไปตานั้นเว้ย มาร่วมด้วยช่วยกัน ไปอีกตัวหนึ่ง อันนี้แบบโคตรวัดใจเลยนะท่านผู้ชมเขาลุกเราอีกทีนึงเราแพ้นะ ใช่ต้องดูว่าใครจะชนะก่อนกัน นะครับ ใช่ผมยังมีเรืออีกลำหนึ่งเนี่ยมาป้องกันได้อยู่ ผมลุกตัวนี้ไป ผมเอามาลุกไป ไม่รู้จะชนะวะนะท่านผู้ชม ต้องดูดีๆนะ ผมเปิดลุก ผมลุกตัวนี้ ผมลุกตัวนี้ จะได้ปะวะเดี๋ยวเอาลองอีกทีลองอีกที ลองเฮ้ยจนว่ะจนท่านผู้ชมมันจน ลุก โอ้โหโคตรวัดใจเกมนี้ชนะเขาแต้มโคตรเยอะเลยว่ะ